อืมทางทางสี
เอาอีกไหม
พอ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 
เฮ้ยลูกนี้ไม่รั่วนะเนี่ย
โอ้ตีนไปอย่างนี้ผมไม่เอาหรอก
ต้องยิงทางไหนวะ
ฮะ
ยิงทางไหนวะยิงแถบนี้
ยิงตูด
ยิงตูดก็ทะลุที่
ก็ทะลุถึงน้ำมันจะออกไง <laughs> ถ้าอย่างนั้นละไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเอา โห โห
ตัวเลย
โดนตัวเลย โดนตัวก็รั่วสิแต่ว่าตูดไม่รั่วหรอกเห็น โอ้โหทะลุสองฝั่งเลย
หนักไปเลย จะเอา
เอาสวิงมาตัก นี่ ไม่มีตูด
ฮะ
ทำไมมันลอยขึ้นมางี้วะ
มีตุกเหรอ
ไม่มีตูดเหรอ
โอ้ตายห่าแล้ว
โอ้
เออใช่ไม่มีตุก
โอ้โห โอ้โห ย่อนเลยครับย่อนเลยครับ ย่อนเลยครับ ย่อนเลยครับข่าวจริง
เขาอย่างนั้นก็ไม่ ไม่โดนก็จะไปไหนได้
นิ่งเลย
ขาดที่แล้วมั้งนะ
เออมันควงเลยเห็นไหม
อืม
ไม่ทะลุแต่แบบเนี้ย
ที่เลย
พี่ลอยนิ่งเลยอะควงเป็นใบพัดเลย
เขาวับเลย
หักเลยอะ หักแล้ว
แล้ว
หักเลยหักสองท่อน
ส่งวิดีกว่า
ไม่ต้องแสบมือ
ปล่อยเม็ดแล้ว
ปล่อยเม็ดเลยก็โดนซ้ำอ่ะ ของเราโดนไหนหักกลางตัวมั้ง
ไม่กลาง
เหรอ
ห้องน้ำมันจะโดน นะใช่
ถอยไปเครื่อง
ของเราโดนกกหูอ่ะ
ข้าวเลยอะเฮ้ยผมสาม
อ๋อเราโดนหลังนั่นแหละ กลางตัวแหละ
เออเดี๋ยว
โอ้สี่โล หักเลยก็บอกมันไม่วิ่งเลยว่ะ
ควงแล้ว
นี่เหรอเขานี่ ว้าย ไอ้กิจโทรศัพท์ใคร
ไอ้นี่นาฬิกาปลุก
โอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนเสียงแล้ว
เครื่องใหม่
โอ้นะไปก่อนได้ก่อนยังไงวะ ไปก็คนเดียวได้คนเดียว ต้องรักษาอีก
ขึ้นข้าวถ้าขนาด
คอยั่วเลยขึ้นมา
โอ้นี่ไฮบริดซ้ำ
ไฮ ไฮบิดของผม
ของ ของผมอยู่นี่เว้ย
ใช่
เขาเข้าเข้ากระดูกไงอันนี้ลูกสามผม
เออโดนกระดูกลูกซ้ำออกหู ไม่ถึงสี่โล
สามลูกกว่า
อืมสามโล
กำลังกินนะอย่างเงี้ย
กำลังใส่เกลืออันนี้ดอกเบนปลาบิน
ทุกดอกเลยป่าเบน
อืม
เออตอนนี้มีแต่ของใช้ไอ้เบน
พันพัน
ของไอ้เซฟผมขายไปหมดแล้ว
อย่างตาดีๆไม่แก่ล่ะ
เอ๊ะเก็บเต้
เอาเหรอ
โอ้
เออ
โอ
โห้
นึกว่าจะให้ทำอะไร
แล้วต้องคนที่ชื่อนี่ตาดีทั้งนั้นนะ
มีแต่ถอยหลัง
เออ ตาดีๆไปยืนโมอยู่อีก
เอา นี่ ได้แล้ว
ต้องตักน้ำละ
นี่น้ำนี่แหละเราตามน้ำนี่แหละนี่กระแปงก็มี
โอ้มันไม่ใช่พม่าถ้าพม่านะปลาเยอะ
อันนี้มันไม่ใช่มะพร้าวนะมีน้ำไม่มีปลา โอ้ถ้าแบบที่บ้านนี่กับปลาแน่
อุ้ยข่าวเลยปลากายปะวะ หรือไอ้หวาย
ไหวก็หน้าท้องขาวเหมือนกัน
ข่าวเลยข่าวจั่วเลย
นี่นี่โอ้โหกลางคืนไม่ได้นอนไม่ได้หลับเลยเวลาเขามาซักผ้ามันกดน้ำเนี่ย
อืม โอ้โห ข่าว ข่าวเหมือนกัน
เยี่ยตั้มไป
ข่าวเหมือนกัน
โอ้โห
ดักหน้ามันก็ก้มมาให้ผมตั้มไปอีก
ก้าววันนั่นแหละก้มทางนู้นแหละ
เสียงไม่เยอะ
ก้มมาให้ผมเลย
เออ
ปีที่ผมเจอไอ้บึงตรงนี้นะผม ผมเจอหลายคืนนะนะ เนี่ยข้างหน้าเนี้ย
โอ้ยไปกินข้าวก่อน
ตอนนั้นก็เราก็ไม่กล้ายิงด้วยจะยิงยังไง
โอ้โห
โอ้เป็นไงความไวเป็นไง
อ้าวทำไมย่อนล่ะ ไวจริงเว้ย
ผมบอกแล้วพอมาข้างหน้าเป็นสภาพนี้
หันออกทุกตัว ตามห้างอ้าวออกกลางหมดเมื่อกี้ก็ออกท่านี้
จะยูจะยูเทิร์นอะตรงหน้าเซเว่นอะมันยูเทิร์นไม่ได้อยู่แล้วไงถ้ายูเทิร์นมันต้องไปวงเวียนไง
เออนี่
นี่ก็
ตัดหน้าเลย มึงก็ไม่เบรกเลยใส่ตั้มเลยดิ
หันออกตัวนี้ไม่เร็ว แต่ก็ไม่โดน
เบรกแล้วเบรกไม่อยู่ แล้วว่าจะกำเบรกหน้าก็รู้ว่ากำเบรกหน้าน่าจะ
นี่ นี่เอาสมังเอาสมัง
ผมจะไป
ไม่ปากกาก็ไอ้ดูดอะ
มันดีดแป๊ดเลย
โอเค ยังดีที่บอกเคเดี๋ยวบอกว่าพวกมึงกระจอกจังวะ
หาที่ไหนไม่เคยได้เลย
เออพวกมึงกระจอกอย่างวะมึงกลับบ้านกันไปเถอะ สายสิบสายสิบลูกค้ารออยู่ บล็อกเลย ปีนี้ต้องบล็อก ไม่มีปลาขายอ้าว นี่แน่
ปลาลงไปพักเลย
ก็ไม่ได้ยินอะไรเลย
มันค้าง
มันน้ำมันเป็นคลื่นแบบ
ค้างหัวหน้าแหละ ค้างไอ้หลังแหละ
เอาหัวหน้าเดี๋ยวก็ดักหัวหน้ายิงอีกโอ้
เอาแล้วคุยซะแล้ว
เก่งเก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่งกันแล้ว
เอ้า
โดนแล้วมั้ง
โอ้ เฮ้ยเล็กทางนู้น ถ่ายดีนั่น
อุ้ยปืนเฟิร์สโอ้ยไม่ไป
อุ้ย
เกือบไปแล้วเกือบใส่หลังเลย
บ สองทีแล้วตรงนั้น
เห็นก่อนนั่นเลยเห็นก่อนนี่ดี
จับปั่นดีดีกว่ามั้ง
ไม่เห็น เดี๋ยวไปเลยไม่ผม
แค่สตาร์ทรถ นี่แค่สตาร์ทรถนะ
ก็ไม่มองที่หลังตามดู
เฮ้ยโดนเว้ย
ตามเลยนะ
ใครโดน อะไร
ว่า
รู้เด้อ สายมันกดมาเนี่ยคันคนเดียวอะ นั่งอย่าไปไหนอะ
ไปซื้อประตูให้แมว
โอ้โห รอปลาสวายสักตัว
ได้เนื้อเยอะตาย ติดเหนือมาหน่อยเดียวนะ ติดเหนือมาหน่อยเดียวนะ
เนื้อ
แล้วก็ แล้วก็อันนี้พกเจ็ดเซนด้วย
แสดงว่าโดนหนัง ติดหนังไม่ได้เข้าเนื้อ กัด ฉีกฉีกหนังออกมาเลย
ก็มันเข้ม ติดติดเหนือมาหน่อย ติดเหนือมาหน่อย
โอ้โห
ปลายเหนือมาหน่อยพวกมันไก่ฝั่งนู้นอ่ะ
โห มันเลยอะ
เออ
มันมีเนื้อมาหน่อยหนึ่ง
เออว่าแล้วสายมันมันกดลงไว้มันกดลงไว้พออันนี้ตึงปุ๊บมัน
<laughs> เหม็นคาวได้หน่อยนึง สายมันกดมานี่แหละคันคนเดียวอะ
มันยังไงไม่รู้ มันเตะแบบเนี้ยนะ
เออคันนี้ก็แตกนี่ก็ยิงยิง
นู่น
ลงไปแล้ว
เพื่อโดน
ในหลอดแค่นะ สองร้อยยี่สิบ
โอ้ยหลอดใหญ่ ครีมเราก็เดี๋ยวอ้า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 ว อ้าว
โดนแล้วมั้ง โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้มองเลย
ก็คุยก็ไอ้ครีมนี่แหละไอ้ไอ้ไอ้ตัวป่วนนี่แหละ
ครีม ครีม
ไอ้เฟิร์สนั่นแหละ
พวกครีมหลอดใหญ่อาหารไปมองครีม
เสียงดังบัว
ไอ้ไอ้ไอ้ทำลายไม้
<laughs>
เนี่ยผมเนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยนะป่า
ยกยกไปก็บอกแค่ภาคติดอย่างเนี้ย โอ้โห เอาอยู่
ครีมครีมหลอดใหญ่อาหารไม่มองไงเอาจัวเลย
แต่ว่าตัวเมื่อเช้านั้นมันต้องไปรักษาตัวพัน
ไปหาหมอป้าหมอ
หมอไม่รับเยอะแล้วมั้ง
หมอไม่รับอะไร
ไม่รับเย็บ
เย็บเย็บเย็บ หมอไม่รับเย็บ
ไม่รับผมรับเลยทั้งนั้น
หมอไม่รับรับ
ผมเรียกตั้งนานแล้ว
กดมันกดติดพื้นไปเลย
ใครพูดอาจจะโดน อาจจะโดนยกขึ้นมาบนบก
ขากลับไปตัวใครตัวมัน ขาไปจ่าฝูงแม่งกดใต้พื้นไปก็
โอ้
โอ้โห
เข้าเว้ย
มาแล้วเว้ย
ปลาทุ่มมาแล้วปลาทุ่ม
เออทุ่มจริงเว้ย
ทุ่มสองนาที